เมนูสปาเกตตี้ครับ แต่เชฟใส่ความเป็นไทยเข้าไป ก็เลยกลายเป็นสปาเกตตี้กะเพราครับ เริ่มต้มน้ำก่อนเลยนะครับ ในน้ำเนี่ยเชฟก็จะหยอดน้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้เส้นไม่ติดกันนะครับ แล้วเราก็หย่อนเส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ การลวกเส้นสปาเกตตี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเขียนคำอธิบายที่ซองมาแล้วนะครับ น่าจะอยู่ที่ แปดถึงสิบ นาทีนี่แหละครับ เมื่อลวกเส้นเสร็จเรียบร้อยก็มาเทลงไป แล้วก็นำมาล้างน้ำอุณหภูมิปกตินี่แหละครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วเชฟก็จะหยอดน้ำมันลงไปอีกเล็กน้อยครับ คลุกๆกับเส้นเลยครับ โอ้โห เส้นเหนียวหนึบมากๆเลยนะครับ คลุกเคล้าน้ำมันให้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วพักไว้ก่อนครับ มาตั้งกระทะครับ ใส่พริกกระเทียมโขลกลงไปได้เลยครับ กับน้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผัดให้เหลืองหอมเลยครับ ในส่วนของพริกนี่เชฟใช้เป็นพริกแห้งนะครับ ประมาณสักสิบเม็ดครับ เพิ่มความเผ็ดเร้าใจเลยแหละครับ ผัดจนพริกกับกระเทียมเกรียมได้ที่แล้วเนี่ย เชฟก็จะใส่หมูสับลงไปอีก สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ แล้วก็เริ่มผัดต่อเลย แปลกนะครับ เมนูกะเพรานี่ คิดอะไรไม่ออก เชฟก็เล่นแต่เมนูกะเพรานี่เลยแหละครับ เชฟจะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้ขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อย มีความขลุกขลิกแล้วก็หมูจะไม่กระด้างด้วยนะครับปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาครับ ซอสหอยนางรมอีกสองช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันให้หมดเลยครับ ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกแล้วลงไปเลยครับ ผัดเส้นสปาเกตตี้ให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าสีสันเนี่ยยังจืดๆไปหน่อยนึง เชฟเลยหยอดซีอิ๊วดำลงไปอีกหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราลงไปเลยครับ คราวนี้ก็ผัดทุกอย่างอีกทีหนึ่งให้เข้ากัน แล้วก็ให้ใบกะเพราสุกเลยนะครับ ดูๆแล้วเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ น่ากินอีกต่างหากดูสิครับ ด้วยความเหนียวหนึบของสปาเกตตี้ แล้วก็ด้วยความเผ็ดสไตล์ไทยๆของใบกะเพราของผัดกะเพราของเราเนี่ยนำมาผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยแหละครับ ลองทำทานกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนู